สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้น้ำมีดหมอนะคะ มีมีดควานช้าง มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้ ด้ามรวมฝัก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เฉพาะใบมีด สิบสอง นิ้วนะคะ รัดด้วย ทองทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านด้ามด้ามไม้ฝักไม้ ยาวมากค่ะ เดี๋ยวน้ำจะรีวิวช้าๆให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ค่ะ นะคะ รัดด้วยทองฝาบาทมันยาวเนาะ ก็ ทุกท่านเห็นชัดไหมคะ ควานช้างด้ามไม้ฝักไม้ เฉพาะใบมีด สิบสอง ด้ามรวมฝัก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เรามาชมข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ลายจักรนารายณ์นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมท่านเจิมไว้นะคะ ทุกท่าน ค่ะ เก่าประมาณ เก้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะคะเนี่ยมีดเล่มนี้ ค่ะ ลายจักรนารายณ์ ค่ะ ดูความเก่าค่ะ ความเก่า เก้าสิบ ปี ยุบกลางๆนะคะ ช่างยุบกลางๆนะคะ ท่านแกะแล้วปลุกเสกไว้นี่ค่ะ แกะท่านแกะสลัก จากนารายณ์นะคะ ท่านเจิมไว้ นะโมพุทธายะนี่ค่ะ แล้วก็มีมีลายแบบ นี่ค่ะ ค่ะ แน่นหนานะคะ ยาวมากเลย ค่ะ อันนี้สำหรับ สำหรับพกพา ขึ้นป่าขึ้นเขาหรือว่าบูชาไปไว้ที่ร้าน ใครเปิดร้าน บูชาไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ หรือว่าไป ขับรถไปไหนมาไหนเราเอาติดตัวเอาไว้หน้ารถได้นะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะขึ้นเขาเราก็เอาใส่ถุงย่ามตะพายหรือว่าเอาคาดเอว ได้นะคะทุกท่านนะคะ ค่ะ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ หลวงพ่อเดิมท่านเจิมไว้นี่ค่ะ ท่านใดมองหานะคะทุกท่านเนี่ยมีดควานช้างอันนี้แบบสำหรับพกพาแบบ เข้าป่าหรือว่าบูชาไป เอาไปไว้ที่บ้านหรือว่าที่ร้านเป็นสิริมงคลนะคะทุกท่าน ไล่สิ่งไม่ดีชั่วร้ายออกจากบ้านเราหรือว่าไปไหนมาไหน เอาท่านไปด้วยนี่ค่ะอบจะอบอุ่นใจ ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่าน เรามาดูมีดอีกเล่มหนึ่งนะ อันนี้หลวงพ่อกวย ค่ะอันนี้ก็ควานช้างตระกูลควานช้างเหมือนกันนะคะทุกท่านรัดด้วยทองฝาบาท นี่ค่ะ ความยาวก็ประมาณ สิบเก้านิ้วด้ามรวมฝักสิบเก้าค่ะ ด้ามรวมฝักสิบเก้าเฉพาะใบ สิบเอ็ดนิ้ว นะคะ ด้ามรวมฝักสิบเก้ากว่านะคะทุกท่านเพราะว่า นี่ค่ะความยาวเนาะ ความยาว เป็นควานช้างตระกูลควานช้างแต่ สำหรับพกพา ค่ะสมัยก่อนเนาะเขานิยม เข้าป่าหรือว่าคนเลี้ยงช้างนะคะทุกท่านหลวงพ่อท่านปลุกเสกแล้วก็ทำให้กับ ผู้คนที่เลี้ยงช้าง เป็นควานช้างนะคะ ที่ว่ามีดควานช้างนะคะรัดด้วย ขาปินโตนะคะ เด็กขาปินโตนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเนี่ย หนุมาน ค่ะท่านก็สักด้วยนะโมพุทธายะนะคะทุกท่าน ค่ะ ดูถนัดไหมคะ นี่ค่ะน้ำจะรีวิวให้ดูช้าๆนะคะสวยงามมากนะคะทุกท่าน แข็งแรง เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ลายสวยมากค่ะ ยังเดิมๆสภาพเดิมๆอยู่นะคะนี่ท่านเจิมแผ่นทองไว้นะคะ ค่ะหลวงพ่อกวยท่านเจิมแผ่นทองไว้ตรงนี้นะคะ ให้ท่านปลุกเสกไว้เจิมนะโมพุทธายะตรงนี้นะคะทุกท่านแล้วก็ เป็นหนุมานลายหนุมาน แต่ทางนี้ก็เป็น อ่า นะคะพระฤาษี ยุบกลางๆนะคะทุกท่าน ช่างยุบกลางๆก็ประมาณเก้าสิบกว่าปีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะท่านใดสนใจที่มองหามีด ควานช้างอยู่นะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะมาคุยกับน้ำ หรือจะดูขอดูเพิ่มเติม ราคาจับต้องได้นะคะไม่แพงมาก ค่ะทุกท่านสุดท้ายนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ ให้น้ำด้วยนะคะ กดติดตาม ให้ให้เป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกท่าน ท้ายนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ